สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการใช้ตัว Onsite Rapid Test นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว test IgG กับ IgM จะดูได้ว่าแบบติดเชื้อหรือเปล่า หรือว่าหลังฉีดวัคซีนภูมิขึ้นหรือเปล่าค่ะ อันนี้ก็ใช้งานง่ายมากเลย แค่แบบ ตัวนี้ตัว test นะคะ ก็ฉีกซองก็เอามาเตรียมไว้เนาะ หมอแนะนำว่าเวลาจิ้มเข็มนะคะ ให้จิ้มนิ้วที่ข้างที่ไม่ถนัดแล้วก็จิ้มด้านข้างนะคะ
นี่นะคะมันจะมีเข็มให้มีแอลกอฮอล์แพ็คให้ฉีดแอลกอฮอล์อันนี้เดี๋ยวจะใช้นิ้วนางข้างซ้ายนะคะ เจ็บนิดนึงนะคะ เรียบร้อยค่ะ
น้ำยานะคะก็จะแยกให้เป็นชุดๆ ก็บีบหลอดแล้วก็ดูดน้ำยาขึ้นมาแล้วก็หยดค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็รอผลเนาะ อันนี้นะคะก็หลังจากรอแป๊บหนึ่งนะคะ แนะนำว่าอ่านผลภายใน 10 นาทีนะคะ อันนี้ก็คือเส้น control ขึ้นก็คือ strip ใช้ได้ แล้วก็ตัวนี้ IgG IgM ไม่ขึ้นก็คือไม่มีภูมิแล้วก็ไม่มีการติดเชื้อนะคะ